สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮามาเฮ็ด อันนี้เนาะค่ะ ต้มปลาสู่คุณแม่สุภาพกินนะคะ แล้วเดือดแล้วค่ะพี่น้อง นี่ เดือดแล้วก็เอาปลาลงเนาะค่ะ สุกแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้ต้มลาวๆ บ่ใส่อันนั้น บ่ใส่ ใส่แต่น้ำปลากับเกลือ มาเบิ่งป๋าอำนาจลาบปลา อันนี้ปลาแขกเพิ่นไปใส่ด่างมาเด้นี่ สดๆ ร้อนๆ อันนี้ผัดเนาะค่ะ ผัด นี่ค่ะ ผักของเฮา บักหลายได้พี่น้อง ลิ้นฟ้าก็มี หมากมะระขี้นกก็มี หมากอันนี้ก็มีนี่ หมากอิหยังก็เขาเอิ้นอิหยังนี่ แอปเปิ้ล <laughs> พริก นี่สูตรป๋าอำนาจค่ะ เอาอันหัวไอ้หยังก่อน คือบ่ พี่ลำพันธ์ เห็ดนี่เฮ็ดจั่งใด ฮะ เอาสิกินกับหยังซั่นน่ะ ลาบหมู เอามีหมูอีก เฮ็ดไปบัดนี้
เขาเพื่อนสะระแหน่เลย
เดี๋ยว
แล้วไป
เอาใส่ปุกนี่
มันเผ็ด โอ้ ข้าวคั่วตลาด
คั่วค่ะ ช้อนในหั่นดิ ในหั่นมีแล้ว แต่แม่ในกระปุกแม่มีแล้ว
นี่
เอาผู้เดียวออก แต่บ่เผ็ดไอ้นั่น
คนป่วยครับ โอ้ย กินอะไรเนี่ย
อันนั้นเด้บักพริกสดเฮาหั่นใส่บ่
พริกสด
พริกสดอยู่นี่
หาอยู่นี่
อันละถุงนั้นทับ คนให้เราก่อนติ
กินอะไรเนี่ย
จางวะเป็นแต่จางแท้บ่จางเด้อ
กำลังนัว
อันนี้เอาเครื่องบดได้นี่บดเอา
ตัวอะไรเนี่ย
มันเละๆอันวะ
ต้องสับไหม
มันบ่แหลกบ่ เพราะอย่างมันแหลกมากมั้งเดี๋ยวบ่ปั่นโดน
ตอนกุ้งกุ้งอยู่นี่
ได้แล้วนัวลึก
เอาต่อไปคุณแม่แล้วก็ใส่พริก ปล่อยผงปล่อยผง
ก้อยผงสูตรป้าอำนาจ อันนี้ของคุณแม่สุภาพค่ะ เบิ่งสีใส่กันพี่น้อง โอ้ยผักหลายพี่น้อง อันนี้ลูกละ10 บาทเหมือนเดิม
เอาก็ถือ
ถูกบ่ตลาดนัดเมื่อวานนี่
บาทถือ
อันนี้ก็มะระขี้นกกรอบกรอบเพิ่นว่า อันนี้แกงบ้านๆค่ะพี่น้อง แกงใส่มะเขือเทศ
เราสดน้ำ ไม่ใน
ตักผักว่าให้เราบ่
หายแล้ว
เอานมเอ็ดไปทางใดคือน้ำสอดเนี่ย
จะว่าผีจะว่าคน
ว่าไปเติมน้ำมันรถสินำก้นมาพะนะ
โอ้ย ว่ามันเอาสมองส่วนใดคิด โอ้ย ปิดเข้ามาเลยเถาะ หนาวลม ดี
มีน้ำไว้ให้แล้ว
มานี่
เฮาตักอันเดียวเนาะ
ตั้งเดียว เสียงดัง
มากินข้าวนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ถ่ายคลิปวิดีโอ ต้มปลาลาบปลาพะนะ ต้มปลาลาบปลาพะนะ จักสิอันนั้นไลฟ์สดบ่
บ่
เฮ็ดคือกันมัน
บ่เอาแนว
นี่ก็สิประมาณเอาจักประมาณจัก 10 กว่านาทีนี่แหละ คิดว่า
อันนี้ซ้อนใหม่
ซ้อนข่อยไปใส่
เดี๋ยว
เอาซ้อนทองใช่ไหมลืม
ซ้อนทองค่อยมา
สดบ่แซ่บ มันหล่นปาก ซ้อนอันนั้น
อันนี้ลาบปลาหยังก่อน
ลาบปลาขาวน้อย แขกไปใส่ด่างเมื่อคืนนี่
โอ้ อันนั้น
ที่แรกหนูไปซื้อปลานิลมาให้ มาให้ลาบปลานิล แล้วก็สิบ่เห็นปลานิลตัวอยู่ในตู้เย็น เพราะว่าหมูมันบัง
ซีมเบิ่ง
ผักกะหลายพี่น้อง
ต้มปลาพะนะ ปลาขาว
เอาไป ไอ้นั่นเอาไป
รสชาตินี่แหละ ไปกินอยู่ร้านมันมีตั้งแต่หวานหวานเหวินๆ มันบ่อยาก
เขาใส่พริกแกง
กินบ่แล้วค่ะ
เอ้ย เขาใส่อัน
กระเทียมดอง
อัน
ใส่กระเทียมดองมันก็บ่แซ่บเด้
พริกเผาแล้วก็นม
นั่นล่ะ เนี่ยมันกินบ่แล้วค่ะ ต้มธรรมชาติ ต้มใส่บักขาม
ค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ
มาแล้วกินหรอกมาแล้ว มา
แม่กินผักอันนี้บ้างนึง หมากมะละ
มาละอันนี้
มะละ ก็จะว่ากรอบกรอบ
มะละกินลูกพี่น้อง กินกับลาบปลา ข้าวเหนียวพร้อม ข้าวเหนียวปั้น
นี่เยอรมัน
แซ่บอยู่
ลาบหมู แซ่บอยู่ครับ
กรอบ
แต่มันอ่อนกว่านี้
ดี มันมีหลายอยู่
อ่อนกว่านี้กินทีละคำไหม คำละหน่วยไหม
น้อยๆ บ่
เออ น้อยๆ คำละหน่วยไหม เราหยับครอบครอบครอบมันแซ่บ
บ่ได้เรียกเอาเนาะ
เอาน้อยๆ คำละหน่วย ยังไม่ได้กินหลายเที่ย มาพี่น้อง กินลาบปลาขาว
แม่นอยู่
เอาข้าวเสี้ยมมาเลย กินกับ
สนุกกินผัก
นี่มันเป็นยาพี่น้อง ใบหนาด มาได้ต้มยากินนิดเลย มันจะอันนี้นะเขาจะว่ามันดี ใบหนาด
ไปบริษัท
ถ่ายคลิปมาเป็นในสด
ขออนุญาตกินข้าวกันเด้อบัดนี้พี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามนะคะ บ๊ายบาย
พี่น้อง